สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับสนามการเมืองนี่คึกคักเลยนะครับแต่ละพรรคการเมืองเดินสายหาเสียงในทุกพื้นที่ชูนโยบายครับวันก่อนท่านผู้ชมจำกันได้ไหมครับเราไปดูนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจครับวันนี้เห็นชัดเพราะว่าป้ายหาเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเศรษฐกิจครับแต่ว่านโยบายอยู่ด้านหนึ่งถ้าจะฟังกันจริงๆต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าต้องไปดูที่เวทีปราศัยในบางพื้นที่เขาถึงจะพูดนั่นก็คือนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองนโยบายด้านนี้มันควรจะเป็นอย่างไรและนโยบายอะไรจะโดนใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับวันนี้ผมจะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของผมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทยครับพี่ธาราบัวคำศรีครับตอนนี้ท่านผอ.อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง คึกคักไหมครับแถวๆที่พี่อยู่เนี่ยครับ
ฮะก็ เห็นหลายพรรคก็ได้ คุยถึงหลายนโยบายรวมถึงนโยบายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอาจจะเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ได้เป็นวาระทางการเมืองในการที่เราจะมาช่วยกันแก้ปัญหาที่เป็นความท้าทาย หลักของเราความท้าทายใหญ่ของเราเลยครับถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมแย่คุณภาพชีวิตของเราก็แย่ไปด้วย แล้วก็วิธี
ครับผม
ที่จะ ต่อกรกับความท้าทายในเรื่องวิกฤตสิ่งแวดล้อมอ่ะมันก็ต้องใช้กระบวนการ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจทางนโยบายที่จะ
ครับ ครับผม
ปกป้องดูแล ทนุบำรุงรักษา ป่าไม้ ระบบนิเวศของเรานะฮะให้มันเป็นประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจครับ
ครับผม ครับผมเอาล่ะเท่าที่ผมเชื่อว่า Greenpeace ก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมถ้าเราดูนโยบายการหาเสียงครั้งนี้นะครับของเราหลายๆพรรคการเมืองกับการหาเสียงเมื่อปี 62 เนี่ย ถ้าดูนโยบายสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไหมครับหรือว่าพอกัน
ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วผมคิดว่ามันมีความเด่นชัดกว่ากันเยอะนะครับเมื่อโดยเปรียบเทียบครับ
ครับผม
พรรคการเมืองหลายพรรคเอง ที่ ตอบรับกับเรื่องของวิกฤตอย่างเช่นเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เนี่ย
ครับ
ก็หลายพรรคการเมืองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศวิกฤตสภาพภูมิอากาศโลกรวนโลกร้อนว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรหรือแม้กระทั่งประเด็นในเรื่องของ
ครับผม ครับ
พลังงานเองก็ตามก็จะมีการพูดถึงเรื่องของจะทำยังไงให้มีระบบพลังงานหมุนเวียนอย่างเช่น
ครับผม
solar rooftop แล้วก็เอามาแปลงให้เป็นนโยบายที่สามารถ จะใช้ในการหาเสียงด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้องนะครับผมคิดว่า
ครับผม
ผมคิดว่าเด่นชัดกว่ากันโดยเปรียบ เทียบกับเมื่อ4 ปี ครับ
ครับผมเอาล่ะถ้าเรามาดูกันเนี่ยครับหลากหลายนโยบายเนี่ยเราไม่พูดถึงนโยบายเศรษฐกิจนะวันนี้เขาแปะป้ายหาเสียงเราเห็นตัวเลขเม็ดเงินเลย นะครับว่ากี่บงกี่บาทแต่นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางครั้งมันอาจจะดูแบบมันจะทำได้จริงไหม เท่าที่ดูเนี่ยมันสามารถปฏิบัติได้จริงไหมครับนโยบายที่เขาเสนอกันขึ้นมาเนี่ยครับ เดี๋ยวรอท่านผอ.นิดนึงนะฮะผอ.
เรื่อง ครับ
ได้ยินผมนะครับ
ได้ยินครับได้ยินได้
ครับ เท่าที่ดูนโยบายเนี่ยครับดูแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมครับที่แต่ละพรรคการเมืองชูขึ้นมาในการหาเสียงครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าหลายนโยบายเนี่ยเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะครับเพราะมันได้มีการวิเคราะห์ได้มีการกลั่นกรองได้มีการนำเอาไป ลองในเชิงรูปธรรมคือ นโยบายสิ่งแวดล้อมครับมันจะต้องไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยว มันจะต้องผนวกเข้าไป
ครับผม
หรือผสมผสานเข้าไปกับนโยบายอื่นๆของพรรคการเมืองหรือพอได้เป็นรัฐบาลแล้วก็เอาไปแปลงให้เป็น นโยบายรัฐบาล ใน แวดล้อมเนี่ยผม
ครับ สัญญาณดูเหมือน
จะต้องลง อย่างเช่นเรื่องของกฎหมาย ต่างๆที่มันจะช่วยทำให้เกิดกฎกติกาในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในการจัดการสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับอย่างเช่นกฎหมายอากาศสะอาด
ครับผม ครับ
กฎหมายการเคลื่อนย้ายและ ปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อม
ครับ
กฎหมายว่าด้วยการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตในเรื่องของมลพิษพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่ง ในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำได้แล้วก็หลายประเทศเองก็ ประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศก็นำเอานโยบายเหล่านี้เนี่ยไปผนวกอยู่ใน นโยบาย การวางแผนการลงมือปฏิบัติแผนปฏิบัติต่างๆที่จำเป็นจะต้องมีขึ้น
ครับผมเอาละนโยบายอย่างที่ท่านผอ.กรีนพีซนะครับพี่ธาราบอกกับเราเมื่อสักครู่เนี่ย PM 2.5 เนี่ยวันนี้เห็นชัดมลพิษเนี่ยแต่ละพรรคชูขึ้นมาครบทุกพรรคนั่นแหละแต่ว่ามันยังมีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมนโยบายไหนไหมครับที่มันควรจะมีแต่ว่าเรายังไม่เห็นเนี่ยครับมีไหมครับ
มัน เรื่องหนึ่งก็คือมันจะเป็นเรื่องของการที่ ผมคิดว่ากระบวนการกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อมอันหนึ่งเนี่ยที่ จำเป็นจะต้องคำนึงถึงมากๆก็คือคำนึงถึงเรื่องของ ทำอย่างไรที่จะเปิดพื้นที่
ครับ
ให้กับการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ
ครับ
ของภาคประชาชนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่อยู่ในที่ต่างๆในกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศนะฮะเพราะ
ครับผม
ซึ่งมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับคุณเกรียงไกรคือ
ครับ
อย่างเช่นโครงการสมมติเราจะมีโครงการพัฒนาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไอ้นโยบายที่มันออกไปเนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับผม
กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ได้หมายว่า ไปแค่บอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แค่เชิญมาประชุมอย่างเดียวแต่ให้มันเป็นเรื่องของการที่
ครับ
<coughs> กลุ่มต่างๆที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย สามารถเข้าไป อยู่ในกระบวนการตัดสินใจบ้างตัดสินใจเชิงนโยบายในบางระดับได้เพื่อจะทำให้การดำเนินงานนโยบายสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยมันมีความรอบด้านมี
ครับ ครับ ครับผม
อาจจะมีสร้างให้ทำให้เกิดความเท่าเทียมขึ้นหรือสร้างให้เกิดความเป็นธรรมทางสังคมขึ้นครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับ แต่ว่ากฎหมายถ้าเราไปดูกฎหมายเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเลยนะครับซึ่งเป็น เป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราเนี่ยมันก็ระบุว่าให้มีส่วนร่วมแต่ว่าเอาเข้าจริงๆในทางปฏิบัติบ้านเราหลายคนก็ออกมาเรียกร้องแต่พอเป็นถึงนโยบายบางคนบอกว่ามันพูดเนี่ยมันง่ายแต่ทำมันยากข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ถ้าแต่เมื่อสักครู่คุณเกรียงไกรพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญนะซึ่งเป็น
ครับผม
ตัวบทใหญ่ของเราเนี่ย
ครับ
ในมาตราหลายมาตราของรัฐธรรมนูญ ก็ระบุให้เห็นระบุไว้แล้วฮะว่าสิทธิเสรีภาพสิทธิของประชาชนสิทธิหน้าที่ของพลเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
หลายมาตราก็ระบุถึงสิทธิในการที่แต่ละคนในประเทศไทยเนี่ยจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
ผมคิดว่า ถ้านโยบายสิ่งแวดล้อมนั้นไปยึดโยงกับมาตราใหญ่ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับโดยที่
ครับผม
คือในทางปฏิบัติเนี่ย มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีกฎหมายลูกหรือกฎหมายอะไรออกมาให้มันเยอะแยะแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราทำนโยบายสิ่งแวดล้อมที่จะต้องมีการดำเนินการมีแผนปฏิบัติการให้คำนึงถึง
ครับ
ตัวบท หรือว่ามาตราหรือว่ากรอบกฎหมายที่อยู่ในรัฐธรรมนูญที่รับรองสิทธิของประชาชน
ครับ ครับ
ในการที่จะมีชีวิตอยู่ที่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีครับผมคิดว่ามันเป็นหลักการใหญ่ที่มันควรจะยึดโยงเอาไว้ครับ
ครับบางคนบอกว่านโยบายสิ่งแวดล้อมบนป้ายหาเสียงไม่ค่อยเห็นเลยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของประชานิยมเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
รู้สึกยังไงฮะคำนี้
มันแฝงอยู่อะครับคุณเกรียงไกร มันอาจจะไม่ได้แบบว่าออกมาเป็นตัวเลขชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
มีหลายนโยบายที่ผม ดูจากป้ายหาเสียงนะอย่างเช่นนะครับ เรื่องของการที่ติดตั้ง solar rooftop ฟรีอย่างเงี้ย ถามว่ามันเป็นนโยบายเศรษฐกิจไหมก็ใช่
อืมครับ ครับ
มันเป็นจริงๆแล้วมันคือประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมประเด็นเรื่องพลังงานประเด็นเรื่องค่าไฟที่มันเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ปากท้องของเราที่มันโยงกับเรื่องพลังงานที่เราจะเอามาใช้เราจะสร้างโรงไฟฟ้าแบบไหนใช่ไหมครับเราจะให้ไฟเป็นธรรมหรือจะให้ค่าไฟแพงขึ้นหรือจะให้ค่าไฟถูกลง
ครับผม
ซึ่งมันก็จะไปโยงกับเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าซึ่งมัน
ครับผม
ก็เป็น มันก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอะครับ
ครับผม
หมายถึงว่าบางที คือในรูปธรรมอ่ะเราจะไม่เห็นป้ายหาเสียงหรอกว่า เราจะรับประกันสิทธิในการเข้าถึงอากาศสะอาดเพราะว่า มันก็ดู มันไม่มีจุดขายเนาะแต่จุดขายคือมันจะต้องเข้าถึงเรื่องของปากท้องแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราสามารถโยงเรื่องของคุณภาพชีวิตยกระดับ กับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ดูว่า อะไรที่มันทำให้ตรงนั้นนะมันดีขึ้นมันก็คือเรื่องของการยกระดับคุณภาพ สิ่งแวดล้อมนั่นเองเพียงว่า ในป้ายหาเสียงอ่ะมันไปแฝงอยู่ข้างหลังฮะมันเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกับ กระเป๋าที่เราพกเอานโยบายเนี่ยไว้ในกระเป๋าของเรา
ครับผม
ที่ จะเอาออกมาใช้ก็ต่อเมื่อ เราพูดถึงเรื่องเราว่าจะยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับ ความเป็นอยู่ สุขภาวะของคนให้ดีขึ้นมันก็คือต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับอย่างนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็มีข้อแนะนำนะครับเวลาดูนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่อยู่บนป้ายหาเสียงเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูแหล่งที่มาด้วยว่ามันทำได้จริงไหมแต่ถ้าเป็นนโยบายสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับในฐานะที่ Greenpeace เองเนี่ยถ้าพูดถึง Greenpeace ก็นึกถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีข้อแนะนำสำหรับประชาชนไหมว่านโยบายที่เขาแฝงไว้เนี่ยหรือนโยบายที่เราเห็นชัดๆตามป้ายหาเสียงหรือว่าเวทีหาเสียงเนี่ยมันทำได้จริงหรือไม่ยังไงเนี่ยมีข้อแนะนำให้ประชาชนไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจในเรื่องงบประมาณนะครับ <coughs> ซึ่งเราจะเห็นว่า
ครับผม
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา งบประมาณที่เอามาใช้ในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับถ้าเทียบกับงบประมาณอื่นๆเนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้ผมคิดว่า มันต้องไปดูว่าที่เขาหาเสียงเหล่านั้นหรือนโยบายที่มันเป็นรูปธรรมในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ยมันจะมี
ครับ ครับ
จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีผมคิดว่าวิธีที่เป็นข้อแนะนำที่อาจจะตรงไปตรงมาที่สุดนะก็คือไปดูนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมือง ว่ามันมีอะไรที่มันสอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ฮะเพราะว่า
ครับผม
ถ้าเราจะดูแลสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอ่ะมันต้องใช้งบประมาณใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ เห็นชัดในเรื่อง ของตัวนโยบายสิ่งแวดล้อมเองแต่ว่ามันอาจจะไปสะท้อนให้เห็นถึงว่า ไอ้นโยบายเศรษฐกิจของเขาที่ประกาศออกมาเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าไอ้นโยบายเหล่านั้นเศรษฐกิจเหล่านั้นเนี่ยที่ต้องใช้งบประมาณ1 2 3 4เนี่ยมันไป มันไปสะท้อนเห็นถึงไอ้สิ่งที่เขาประกาศ ว่าจะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ ครับผม
มันน่าจะเป็นทางเดียวครับเท่าที่ผม สามารถจะนึกออกได้ตอนนี้ครับ
ครับเอาละวันนี้ในฐานะกรีนพีซเองเนี่ยคงจะตามแหละเรื่องของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ถูกใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งสสปี66เนี่ยนะฮะแต่มันคงจะมีแหละว่าโอ้โหอยากเห็นจังเลยแต่มันยังไม่เห็นเนี่ยวันนี้มีบ้างไหมครับ
มันมีสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ
ครับผม
จากนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรค หรือแม้กระทั่งหลังจากที่มีการเลือกตั้งเราก็อยากเห็น นโยบายที่มาจากรัฐบาลใหม่ ที่มีความชัดเจนมากกว่านี้ก็คือนโยบายที่ว่าด้วยเรื่อง เราจะ จัดการกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศอย่างไร
ครับ
ที่มันมีความชัดเจน มีความตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ เพราะว่า
ครับผม
อะไรรู้ไหมครับคือคุณเกรียงไกรครับ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อนบ้านเราเนี่ยนะในอาเซียนโดยเฉพาะอย่างเช่น อินโดนีเซีย
ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์นะฮะ โดยเฉพาะที่สิงคโปร์เนี่ยเขาลงทุน เขาใช้เงินประมาณ 2.5 ล้านล้านบาทนะ เพื่อที่จะวางแผนรับมือกับ โลกรวนโลกร้อนในอนาคต
ครับ
อีก
ครับผม
50 ปีข้างหน้า
ครับ
เพื่อที่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆคือมันคือการลงทุนมันก็คือนโยบายเศรษฐกิจนะครับคุณเกรียงไกรแต่ว่ามันตอบโจทย์ในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ
ครับผม ครับ
เนี่ยเราไม่เห็น ผมคิดว่าเรายังไม่เห็นจากพรรคการเมืองใดเลยครับ
ครับผม ครับผมครับผมอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะเผื่อพรรคการเมืองจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปหาเสียงไม่ว่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมยังไงขอบคุณนะครับวันนี้ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมนะครับท่านผู้ชมครับที่ วันนี้เราหยิบขึ้นมาพูดคุยกันแต่ว่านโยบายใดจะถูกใจท่านผู้ชมเนี่ยเราบังคับกันไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องไปวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านผู้ชมเองว่าไอ้นโยบายสิ่งแวดล้อมด้านนี้มันเหมาะกับบ้านเราไหมมันถูกใจเราไหมแล้วสุดท้ายตัดสินใจนะครับแล้วก็เข้าคูหาไปกานโยบายไปกาพรรคการเมืองที่ถูกใจสสที่ถูกใจเพื่อให้เข้ามาทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติครับและนี่เป็นทั้งหมดนะครับของประเด็นเป็นข่าวในค่ำคืนวันนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามรับชมข่าวสารด้านอื่นๆในห้องข่าวรัฐสภาชนะกันต่อช่วงนี้ผมลาไปก่อนครับ